ครับผม
แมน
แถว
ให้มาเลย ถ้ามาแล้วพูดแล้วก็คือได้แน่นอนค่ะ
แจกลูกเด็ดพี่น้อง
กับพระอาจารย์ลินนะคะ
ครับผมสาธ
สาธุด้วยเลยสาธุ
ุ
ชัวร์ถามถามครูบาโก้ก็ได้ค่ะครูบาโก้พระอาจารย์โก้ก็ได้ค่ะ ว่าหนูถูกจริงไหม
ครับผม
แมนจ้ะว่าก็ได้ของดีได้น้ำแร่
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยหนูได้ไป
ครับผม สาธุครับผมสาธุ
สาธุเด้อมือนี้เด้อเอาเพื่อนถืออันเพื่อนถืออันนั้นให้หนู คนหมดวัดอะเพื่อนถือถืออันถืออย่างก็ถือธูปให้หนูผู้เดียว
เราบอกเป็น <laughs> มันเราโลด
หนูน่ะหนูน่ะไม่ได้นะหนูให้คนอื่นจับ
ครับผม
หนูให้คนอื่นจับ
งวดนี้ได้ไปบ่นี่
งวดนี้กันยังท่าก่อนแล้วเนาะ <laughs> สิมาเอาตอนนี้ก็บ่ได้เธอเด้
ต้องรอครับต้องรอ
ค่าก่อนแม่นบ่
เขาต้องทำเราต้องทำด้วย ถ้าเราไม่ทำเราก็ไม่ได้ ใครจะเชื่อเนาะหนูป่วย หนูป่วยมาเดือนนึงติดนะหนูก็เลยมาวัด
ค่ะ ทำมากอันใดก็ทำมาถวายได้จ้า
ดีขึ้น
เขาชอบอย่างก็ได้
ช่องไหนพี่หนูจะไปแชร์ช่องไหน
Bawsodsaii ครับ
อ่า
เขียวเขียว เขียวเขียวไปแล้วครับ เขียว ปูปูมาครับ
หาวงออกมาเลยครับ ขณะนี้กำลังทำพิธีอยู่ครับ
เราจะไปทำพิธีครับ ปู่ย่าเขาออกมาแล้ว
งูหน่อยครับ
มาทำโรงทานงวดที่แล้วนี่ได้เยอะค่ะ
ครับผม
ได้สี่แสนจ้างวดที่แล้วนี่ได้สี่แสน
แม่เอ้ยขอลัดคิวบ่ได้บ่จ้า
ได้จากได้จากไหนครับผม
ค่ะได้ได้ได้จากพระอาจารย์
มันบ่อยู่
ได้ได้จากท่านพระ
ค่ะ
มันบ่อยู่
อาจารย์
จ้า
สี่แสน
ขอลัด
จ้า
ก็เลย
ได้
มาทำโรงทาน
ร้านก็
มาทำโรงทานข้าวปุ้นมั่ง
ข้าวปุ้น
สาธุ
แกงเส้นมั่ง
ครับผม
สาธุขอให้ร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงค่
อ่า น้ำน้ำน้ำส้มด้วยจ้า
ครับผมโอ้โหแสดงว่าได้แข่งๆเลยนะครับคุณ
ะ
ได้แข็งๆ
แม่ครับ
รวยค่ะ
เลยได้แข็ง
เฮงๆเลย
สุขภาพแข็งแรง
ได้เข่งๆเลยจ้า
โอ้จะเป็นโชคดีเนาะคุณแม่เนาะ
จ้าจ้า
ได้จากทูปครับหรือว่า
จ้าได้เพิ่นจุดหลายหลายดอก
ครับผม
แต่หลอกเข้าจุดหลอกเข้าได้นะ
โอ้ โอ้
มันเป็นโชคของเฮาอันนั้น
มันเป็นโชคของเฮา
เออโชคใครโชคใครโชคมันมาทั้งหมดนี้โชคจะไม่เหมือนกันสักคนบุญจะไม่เท่ากันต่างคนต่างมีบุญต่างคนต่างมีโชค
พอเฮา ครับผม ครับผม ครับผมพอพอพอเราจุดปั๊บโชคดีปุ๊บ
ใช่
เทื่อแรกเลยคือเฮามาทำบุญอยู่นี่ก่อน
จ้าแมนเฮามาทำบุญอยู่นี่เพิ่นก็เลยปู่เพิ่นก็เลยให้โชคของเฮาเฮา
ครับ ครับผม
เรามาด้วยใจเราศรัทธาเราถึงมากราบไหว้เพิ่นเราก็ได้กุศลจากเพิ่นเรามาด้วยใจเราทำด้วยใจมาวันนี้ก็มาทำด้วยใจ
ครับผม ครับ ครับผมขอแข่งๆอีกทีนึงครับคุณแม่ได้เท่าไหร่ครับ
ได้สี่แสนจ้าได้สี่แสนค่ะ
โอ้ยสาธุ
สา
สาธุอื
สาธุสาธุจ้าสาธุ
ม นี่ครับคุณแม่ก็เลยเอ่อมาทำขอบคุณลงห้างครับ
จ้า มามาทำกับพุ่นลูกลูกหลานนี่ค่ะนี่
อันนี้คือคณะลูกหลานนะครับเนาะ
ถ้าผู้นั้นไหนล่ะเจรุ่นเจรุ่นไปใส่ล่ะ
เออ
แม่แม่เราจะมาเอารูปนี้ครับ
เออ
เออ
เออมาสิเอามารอบนี้จักล้านหนึ่ง
มาไม่เอารูปนี้ให้ลูกให้หลานพร้อม
เออบานี้มางวดนี้
เออมามารอบนี้สิเอาขอเพิ่นล้านหนึ่งขอองค์ดำปู่องค์ดำ
ครับผม ได้แน่นอน
เพิ่น เพิ่นจะให้เราอยู่แล้วเพิ่
ครับผม
ได้หมอลำจากคณะบ่ครับคุณแม่
นบอกเราเพราะว่าเรามาด้วยใจเพิ่นจะให้เราอยู่แล้วเรา
ครับผม
ครับ
เราฝันแต่เมื่อคืนนี้
ครับผม ขออีกเครือหนึ่งครับ
สี่สอง
เฮ้ยสาธุ
สี่สองจ้ะ
อ่า
ด้วยใจอย่าทำเอาหน้า
ครับผม
ให้ทำเอาบุญเราถึงจะได้บุญทำเอาหน้าก็ได้แต่หน้าทำเอาบุญเราได้บุญจ้า
ครับผม ครับผม ครับ นี่ครับผม
ได้บุญได้กุศล
ครับผม
กุศลจะตอบสนองเราเองไม่ต้องมาขอ
ครับผม ครับผม
เรามาทำทำด้วยใจ เรา
มาให้ก่อน
มาให้เพื่อนก่อนเราถึงจะได้ทีหลัง
ครับผม
เออไม่ใช่มาถึงแล้วขอ เอาอะไรมาขอเอาแต่มือมาขอไม่ได้เราต้อง
ก็ได้มือเป่ากลับบ้าน
ใช่เราต้องมาด้วยใจมาทำด้วยใจจ้ะ
นี่ครับผม ครับผมสาธุครับคุณแม่ครับผม
สาธุสาธุร่ำรวย
ครับผม
แอดมินก็ร่ำรวยรับ
ครับผมสาธุครับคุณแม่
สาธ
ร่ำรวยทุกคนแอดุมินก็ร่ำรวยทุกคนเด้อ
ครับ นี่ครับผมมากมองนี่นะครับคุณแม่ครับ
ให้เออให้คนชมเยอะๆให้มี
ครับผม
ให้มีคนกดไลค์กดแชร์เยอะๆเด้
ครับผม
อ
สาธุ
สาธุครับผม
ให้โชคดีให้โชคดีครับ
ครับผมขอบคุณครับเอาคุณแม่ครับ
ขอบคุณครับ